การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญชวนให้ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของวัดกลางน้ำซึ่งมีเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุอรหันต์ในทะเลแห่งแรกของโลก วัดหงส์ทองหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าวัดกลางน้ำความน่าสนใจของวัดแห่งนี้อยู่ที่เจดีย์ทองอร่ามตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลที่มีชื่อว่าพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภากรปราสอนนินอนุสรณ์ซึ่งมีแท่นบรรจุพระอรหันตธาตุภายในพระธาตุคงคามหาเจดีย์ชั้นล่างประดิษฐานหลวงพ่อโสธรจำลองและพระพุทธรูปอื่นๆอีกมากมายไว้ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้สักการะเมื่อขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองของอาคารจะพบกับองค์พระแก้วมรกตจำลองประดิษฐานอยู่นอกจากนั้นที่วัดแห่งนี้ยังเป็นจุดชมวิวทะเลอีกมุมหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราที่เผยให้เห็นเวิ้งทะเลกว้างไกลสุดสายตาเรียกได้ว่าต้องมาชมความงามนี้ด้วยตาตัวเองใครที่เป็นสายทัวร์วัดไหว้พระก็ต้องจัด list ให้วัดหงส์ทองจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอีกหนึ่งวัดที่ห้ามพลาดยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย